สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านแล้วก็ FC ทุกๆคนนะครับ ผมภาคินบารมีสมเด็จก็มาพบท่าน อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็มีการ ได้ พูดคุยเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง ตามที่เพื่อนสมาชิกเคย ตามนะครับตามชมตาม ดูใน การที่ อาจารย์ภาคินได้แนะนำในเรื่องของ การดูพระสมเด็จแนวมาตรฐานนิยม ซึ่งเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกคนที่ กำลังนะครับ นิยมแสวงหาพระสมเด็จกันวันนี้ อาจารย์ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกในเรื่องของแนวทางการดูพระสมเด็จนะทำอย่างไรถึงจะดูพระสมเด็จเข้าใจง่าย ดูแบบไหนถึงจะรู้นะครับแม่พิมพ์แบบนิยมอย่างไรถึงจะถูกต้องตามแนวทางมาตรฐานเพราะทุกวันนี้ทุกคนก็อยากจะแสวงหาพระสมเด็จกันมากมาย แต่ยังไม่ได้เข้าใจหรือว่าเรียนรู้ กันอย่างจริงจังนะครับบางท่านก็นะครับรู้ได้ บ้างพอเป็นพื้นฐานบางท่านก็ นะครับรู้ได้บ้างก็พอสมควรหรือบางท่านไม่รู้เลยไม่ได้ศึกษา ก็อยากแสวงหาแนวพระสมเด็จที่มันถูกต้อง นะหรือบางท่านก็ยังอยากจะนะ หาตัวอย่างแนวทางในการดูพระสมเด็จ นะ ที่จริงแล้วผมนะครับอยากจะ แนะนำให้ทุกท่านนะครับอยากจะให้นะเข้าใจเรื่องการดูพระสมเด็จก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้พอสมควร จึงอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องพระสมเด็จอย่างไรถึงจะถูกต้อง นะครับจะต้องเข้าใจในพิมพ์เสียก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพิมพ์พระสมเด็จ เราก็จะนะไปไม่ถูกทางเลยนะครับถ้าเราจะ ศึกษานะจริงๆก็ต้องหาตัวอย่างแนวทางผู้ที่แนะนำเรา นะครับที่มีความรู้จริงๆ ถ้าเราไม่มีใครที่จะมาแนะนำเราเราไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้เราก็ยังหลงทางอยู่เรื่อยๆทำให้เราเสียเวลานะครับยังไม่รู้ว่า จะหาจุด ที่มันถูกต้องอย่างไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเรียนรู้ศึกษาพระสมเด็จกัน นะครับให้เข้าใจอย่างโดยที่ไม่สงสัย เพราะฉะนั้น ผมภาคินบารมีสมเด็จก็ได้ประสบการณ์ความรู้ตรงนี้ นะครับ มาก็ตกประมาณ20กว่าปี เพื่อมาชี้แนะแนวทางให้เพื่อนสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชม FC นะครับอยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้แนวทาง หากคนเราไม่เรียนรู้เป็นแนวทางแล้วมันก็จะนะหลงทางกันไปโดยที่ นะหาจุดจบไม่เจอ บางท่านก็เหมือน แสวงหาพระสมเด็จเหมือนกับเรียนรู้โดยที่เข้าใจตัวเองว่านะพอรู้บ้างอะไรบ้างไม่ต้อง เชื่อฟังใครเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจ ว่า พระสมเด็จนั้นนะครับอย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าทุกอย่างนี้มันถูกต้องอย่างที่เรายังไม่ได้เรียนรู้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ นะก็คนที่หลงทางมาก็มีมากมายทุกวันนี้เถียงกันก็ไม่มีวันจบนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทุกท่าน นะครับเรียนรู้จริงๆศึกษาให้รู้แนวทางนะครับ ให้รู้ว่าตัวเองนั้นครับเรียนรู้มากน้อยแค่ไหนนะเข้าใจในเรื่องของพระสมเด็จมากน้อยแค่ไหน เราจึงสามารถที่จะ แสวงหาพระได้โดยที่ไม่ต้องสงสัยหรือว่าต้องไปถามใคร นะครับตรงจุดนี้นะครับสำคัญการเรียนรู้นี่สำคัญมากถ้าหากเราไม่ได้ศึกษาหรือ นะเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้ให้เข้าใจในแนวพระสมเด็จที่ถูกต้อง มันก็เหมือนกับว่าปูปูปาปากันไปเรื่อยไม่มีที่จบนะครับก็กลายเป็นหลงทางตาบอดคำช้างไป เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับ นะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้จริงๆนะครับอย่างที่ผ่านมานี้ผมเองก็ผ่านลองผิดลองถูกมาก็มากมายหลายสิบปีนะกว่าจะรู้จุดในสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่ถ้าหากเราไม่ศึกษาเราก็อาจจะนะครับมีพระดีๆก็หลุดไปหมดนะครับเคยเจอท่าน ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์อย่าง อาจารย์หลายๆท่านที่ผมเคยศึกษาแล้วก็เคยสนทนา กันมาหลายคนนะครับก็ได้เล่าประสบการณ์เรื่องพระสมเด็จให้ ฟังมากมายว่ากว่าจะมาถึงจุดที่เป็นได้อะไรได้ นะครับก็พระดีๆก็หลุดไปหลงทางไปก็มากมาย จนทำให้เสียโอกาสนะครับพระดีๆไปอยู่กับคนที่ มีชื่อเสียงหรือว่าไปอยู่กับคนที่มีเงินก็มากมาย ถ้าหากตรงนี้ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับก็จะทำให้เรานั้น ล่าช้าเสียโอกาสที่จะ เรียนรู้อีกก็ นานทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับอย่ามองข้ามการศึกษาเรียนรู้นี่เป็นสิ่งสำคัญ นะครับคิดว่าไม่จำเป็นต้องเรียนรู้บางท่านก็คือเหมือนกับ คิดลบว่าไม่จำเป็นต้องเรียนไม่จำเป็นต้อง ไปศึกษาหาใครเราดูวิเคราะห์เองก็รู้แล้วหรือมองดูตามหนังสือก็รู้แล้วนะครับตรงนี้มันไม่เหมือนกับดูของจริงหรือว่ามีผู้ที่ชี้แนะเราให้รู้จุดนะครับจุดตำหนิจุดพิมพ์เป็นอย่างไร แนวเนื้อเป็นอย่างไรถึงจะถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระสมเด็จนี้ไม่ใช่ว่าดูแค่แม่พิมพ์อย่างเดียวนะครับ เราต้องเรียนรู้เรื่องเนื้อมวลสารด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อมวลสารพระสมเด็จนี้นะเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าทุกท่านไม่ได้ศึกษาเรื่องเนื้อ มวลสารพระสมเด็จ มันก็เข้าใจว่า มวลสารนี่มันใช่ มวลสารนี่นิยม นะครับ เพราะฉะนั้นมวลสารนี่ก็แบ่งแยกอีกหลายคกหลายแบบนะครับ มีมวลสารเกรด A เกรด B นะครับ มวลสารแบบไหนที่ถูกต้องนะครับ ธรรมชาติเป็นอย่างไร โอ้มันก็มีหลายขั้นตอนหลายจุดตำหนิที่เราจะต้องมาศึกษาตามแบบนิยมทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เชิงง่าย แล้วก็ไม่เชิงยากถ้าหากเราจะเรียนรู้ นะแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้เลยมันก็นะครับยากที่จะนะมองเห็นถึงความเป็นจริงในการศึกษาพระสมเด็จจะต้องอาศัยนะครับประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้จริงๆ เพราะฉะนั้น นะครับผมอาจารย์ภาคินได้เห็นแล้วว่าท่าน ผู้ชมเพื่อนสมาชิก FC นะครับบางทีผมได้เห็นหน้าพระ FC หรือว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับหรือไม่ได้ติเอา เข้าข้างตัวเองว่านะ พระของคนอื่นไม่ดีพระตัวเองดีหมดเขาเรียกว่าเอาดีเข้าตัวเองเอาสิ่งไม่ดีมองคนอื่นในแง่ลบนะครับอาจารย์ภาคินไม่เคยคิดตรงนี้นะครับเคยมองเห็นทุกคนนั้นนะ เห็นเดินทางผิดหรือว่าพิมพ์เนื้อพระไม่ถูกต้องเราก็ยังเคยผ่านตรงจุดนี้มานะครับเคยคิดว่าการศึกษาเนี่ยทำยังไงจะเรียนรู้ถึงจะให้ประโยชน์แก่เรามองถึงตรงนี้นะครับใครที่ชี้แนะเราเราก็พยายามอยากเรียนรู้ให้เข้าใจจริงๆทำไมพระมาตรฐานนิยมสากลมันจึงเข้าใจดูยากนะครับมันก็ไม่เชิงยากเท่าไหร่ถ้าเรา นะครับเปิดใจให้กว้างเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วเราจะเข้าใจเองแต่ถ้าเราไม่เปิดใจให้กว้างไม่เรียนรู้นะครับเราคิดลบอย่างเดียวมันก็ลบตัวเองออกไปนะความรู้ความ เข้าใจเรื่องพระดีๆก็หลุดหมดผมก็ได้เจอกับหลายท่านก็เหมือนกันคนที่เปิดใจกว้างก็ดีไปถ้าคนไหนไม่เปิดใจกว้างนะครับมันก็อธิบายยากเข้าใจยากก็มีหลายท่านนะครับที่ไม่ฟังแล้วก็ไม่ยอมเปิดใจให้กว้างที่จะมาเรียนรู้ศึกษาก็มีคอมเมนต์ในแง่ที่ลบๆก็มีหลายนะครับก็มีหลายคนตรงนี้ไม่ว่ากันและแต่ความคิดแต่ละท่านถ้าคนไหนเปิดใจให้กว้างท่านก็ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับเข้าใจในเรื่องพระสมเด็จมากขึ้นแต่ถ้าท่านคิดลบคิดมองในแง่ลบนะอะไรก็ไม่ดีคนแนะนำก็ไม่ดี นะครับเข้ามาฟังแล้วไม่ถูกใจก็นะครับ ไม่มีความ เชื่อแล้วก็ไม่ศรัทธาที่อยากจะฟังมันก็ทำให้เรานั้นนะยิ่งห่างไกลความรู้ความเข้าใจพระสมเด็จเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับมีมิตรจิตมิตรใจเรื่อง การศึกษาเรียนรู้จริงๆนะครับผมเองเอาประสบการณ์ใครที่เป็น หัวอกเดียวกันที่ผ่านมาผมเนี่ย นะครับเคยนะบาดเจ็บเคยเข้าใจผิดมาก็หลงทางมามากมายนะครับใครที่เป็นหัวอกเดียวกันแบบอาจารย์ภาคินนะครับเข้ามาฟังเข้ามาศึกษากันก่อนนะครับเข้ามาเรียนรู้กัน นะครับเพื่อไม่ประมาทในเรื่องของการดูพระเราจะไม่หลงทาง นะครับถ้าเราไม่ประมาทเราจะไม่หลงทางเลยแต่ถ้าเรายังประมาทไม่ยอมศึกษาเรียนรู้นะครับก็ยังหลงทางอีกไกล ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับคิดบวกนะครับในเรื่องของพระสมเด็จที่เราจะเรียนให้มันรู้จริงๆเนี่ยถ้าเราคิดบวกมันก็ทำให้เรานั้น นะครับมีความ ก้าวหน้าแล้วก็ไม่หลงทางจริงๆนะครับว่าเขาเล่นพระแบบไหนนิยมมาตรฐานนะครับในแบบพิมพ์ทั้ง5เป็นอย่างไรบ้างถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาแนว แม่แบบมาตรฐานความเป็นมาเรื่องพระสมเด็จเขานิยมอย่างไร นะครับเขาเล่นเนื้อพิมพ์อย่างไรเราก็ยังต้องเล่นแบบผิดทางอันนี้ไม่ได้คิด ไปมองภาพของคนอื่นไม่ดีหรือว่าของคนอื่นไม่ดีแต่ตัวเองดีหมดก็ไม่เคยคิดตรงนั้นนะครับแต่อยากให้ทุกคนที่ มีใจที่อยากจะ ได้พระที่ มีคุณค่าพระที่เขา เล่นกันที่เขาแสวงหากันแบบมาตรฐานนิยมเป็นอย่างไร พระที่เขาเล่นกันทำไมมีคุณค่ามีราคาสูง ทำไมเขาเล่นบล็อกนี้พิมพ์นี้ทำไมแสวงหากันนะในบล็อกพิมพ์ทั้ง5พิมพ์นะครับในยุค ตั้งแต่ที่ ช่างหลวงเขาแกะพิมพ์มาตั้งแต่ปี 2407 มาจนถึงปี 2412 ทำไมเขาแสวงหานิยมบล็อกนิยมของช่างหลวง ที่เขา ต้องเล่นแบบอย่างนี้นะครับทำอย่างไรเราถึงจะเข้าใจนะครับก็ต้องเปิดใจนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพราะว่าเป็นแม่แบบบล็อกที่ นะเข้าใจได้ง่ายแล้วก็มีประวัติที่นะชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นแม่แบบพิมพ์ทั้ง5ที่ ท่านให้ช่างหลวงแกะ <coughs> ตามสูตรแบบแม่แบบพิมพ์จริงๆนะครับตรงนี้เป็นหลักมาตรฐานนิยมส่วนที่ไม่ได้นิยมก็เรียกว่าเป็นพิมพ์อนุรักษ์เนี่ยก็คือเป็นพิมพ์ที่อยู่ในยุคตั้งแต่รัชกาลที่3มานะครับก่อนถึงรัชกาลที่4ก็จะมี นะครับแม่พิมพ์ไม่ได้มาตรฐานนะครับแม่พิมพ์ทั่วไปซึ่งไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการสร้างแต่ก็อาจจะมีประวัตินะครับ สร้างมาในยุคสมัยท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จมันก็มีแบบช่างทั่วไปช่างชาวบ้าน แกะทำพิมพ์อันนี้ก็เป็นเรื่อง หลักการที่มันไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับก็เลยต้องมานะครับเลยต้องมาคัดพิมพ์แล้วก็มานิยมพิมพ์ที่เขานิยมในแม่แบบพิมพ์ทั้ง5นะครับที่พูดกันไว้นะครับก็มีแม่แบบพิมพ์ ที่ยุคช่างหลวงวิจารณ์นี่เองที่ก็มาแกะพิมพ์ตรงนี้เพื่อให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมาเรียนรู้ว่าพิมพ์มาตรฐานนี้เป็นอย่างไรนะครับพิมพ์ใหญ่นี่มีกี่พิมพ์ พิมพ์ฐานแซมมีกี่แบบพิมพ์เจดีย์มีกี่อย่างมีกี่แนว แล้วก็พิมพ์ เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูม เป็นลักษณะอย่างไรนะครับมีตำหนิอย่างไรแล้วก็พิมพ์ ปกโพนะครับเป็นแม่แบบพิมพ์ ที่5นะครับทำไมนิยมถึง5พิมพ์เพราะตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับทั้งเนื้อและพิมพ์มันเป็นมาตรฐานอย่างไรเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านที่รักพระสมเด็จมีความฝันอยากมีพระสมเด็จที่มาตรฐานนิยมนะเมื่อท่านได้เข้าใจตรงนี้แล้วนะมาเรียนรู้แล้วท่านก็สามารถที่จะนะ แสวงหาเก็บสะสมหรือจะไปทำแนวเพื่อไปให้ลูกค้านะครับเพื่อไปให้ลูกค้าทำธุรกิจอย่างไรมันถึงจะนะมีค่านิยมได้ถูกทางมีราคาตรงนี้ก็นะเป็นส่วนหนึ่งมีคุณค่าที่ทุกคนเข้ามาศึกษาแล้วมันทำประโยชน์แก่เราได้หรือว่าเอาไว้เป็นมรดกตกทอดนะให้ลูกหลานได้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมองเห็นแนวทางการศึกษาเรียนรู้นะพระสมเด็จวัดระฆัง นะหรือจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมก็ดีนะครับในประวัติก็มีความชัดเจนในการสร้างออกมาในปียุคสุดท้ายที่ท่านเจ้าพระคุณท่านจะมรณภาพลง ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับไม่อยากให้มองข้ามในเรื่องของการศึกษาเรื่องพระสมเด็จนะผมเองพากินบารมีสมเด็จนะได้ศึกษาตรงนี้มา ก็ได้นะใช้การเวลามา20 กว่าปีก็ถือว่าเสียเวลามาพอสมควรแต่ก็ได้สมกับคุณค่าที่เราได้ลงทุนไปมากมายแต่ก็นะเข้าใจอย่างละเอียดพอจึงมาชี้แนะให้เพื่อนสมาชิกนะครับหรือเพื่อน FC ก็ดีที่ชมนี้อยู่นะครับอยากให้ทุกท่านมาศึกษาเรียนนะแม่แบบพิมพ์พระสมเด็จที่ถูกต้องตามแนวทางมาตรฐานนิยมนะครับท่านใดที่อยากจะศึกษาหรืออยากจะเรียนรู้จริงๆนะครับอาจารย์บากินก็มีคอร์สนะครับที่แนะนำให้ทุกท่านมาเรียนเปิดให้ท่านมาเรียนได้นะครับก็ คอมเมนต์มาที่ตรงลิงก์ด้านใต้นะครับคอมเมนต์ที่ด้านใต้ลิงก์ด้านใต้ติดต่อมาที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับลงทะเบียนได้ลงทะเบียนศึกษาเรียนได้นะครับอยากจะชี้แนะหรือว่า สอนให้ทุกคนได้เรียนรู้เอาประสบการณ์ที่ ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้จริงๆนะครับมาชี้จุดนำตำหนิแล้วก็แม่พิมพ์แต่ละบล็อกมาให้สมาชิกกันได้เข้าใจเรียนรู้กันนะครับท่านใดสนใจที่อยากจะนะครับเรียนทางลัดให้เข้าใจได้เร็วขึ้นนะครับก็ติดต่อตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับสนใจติดต่อคอมเมนต์ติดต่อลงทะเบียนมาได้เลยนะครับผมภาคินบารมีสมเด็จก็ยินดีนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกทุกคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะครับก็จะชี้แนะแนวทางท่านอย่างรายละเอียดลึกซึ้ง เชิงลึกทุกอย่างให้เข้าใจจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนสมาชิกทุกคนเอาไว้นะครับอย่าลืมใต้ลิงก์นี้นะครับหรือท่านใดเข้ามาชมหรือเพื่อนสมาชิกทุกคนก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปได้มาพบกันใหม่ นะครับคลิปต่อไปก็ได้มาพบกันอีกนะครับก็ขอขอบคุณ ได้มีโอกาสมาพบกันอีกสำหรับตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกกันยังไม่ขาดหายกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านก็ขอ ลาเพื่อนสมาชิกไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผม